สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้นะครับผมได้นำรถนะครับทั้งเบนซินและดีเซล นะครับมา test ที่ศูนย์ DYNO test ที่มีนบุรีครับ ศูนย์ DYNO test เนี่ยเป็นศูนย์ที่มาตรฐานมากเราจะมีกราฟทุกอย่างเรื่องการประหยัดพลังงานเรื่องในเรื่องของเพิ่มแรงม้าแล้วก็เรื่องหลายๆเรื่องในส่วนของที่จะทดสอบแรงม้านะครับเราจะทดสอบ ก่อนติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดพลังงานของเราแล้วก็หลังติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน นะครับโดย ดร.นพดลกลิ่นทองซึ่งเป็นไทย Meister ไทยเยอรมัน Meister นะครับเป็นคนที่มาดูแลเรื่องการทดสอบแล้วก็จะมี scan tool ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะได้ข้อมูลที่เที่ยงตรงมากๆนะครับแล้วก็จะได้ เผยแพร่ให้กับ ประชาชนทั่วๆไป มาติดตามผมมาครับว่ารายละเอียดของการทดสอบจะเป็นอย่างไร เราเอาทั้งรถดีเซลและเบนซินนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับ ว่ารายละเอียดตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่แท้จริง นะครับของเทคโนโลยียานยนต์แล้วเราจะเห็นได้เลยว่าอุปกรณ์ ประหยัดพลังงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยว test น้ำมันทิ้งไปก่อนนะ บอยเร่งของเก่าออกให้หมดก่อนมันค้างอยู่หน่อย สามครั้ง น้ำมันสามครั้ง และไอ้แก๊สสามครั้ง มันเข้าไปก่อน มันเครื่องมันสั่นเห็นปะ เปิดนะเปิดวาล์วแล้ว ล้อด้วย เราลองเร่งดู feeling เป็นยังไง เบาขึ้นไหม เครื่องยนต์เงียบขึ้นไหม ลองดู ระวังก้อนหินนะครับอาจารย์ เอาจริงเลย3 ที ก็เอามาเทียบของน้ำมัน
อ๋อ
เห็นไหมกราฟมันสูงกว่าทุกช่วงเลยอะ
อ๋อที่เติมนี่คือสูงกว่าใช่ไหม
ที่เติมไปมันสูงกว่า
เอาก็ดีเยอะเลย
ถ้ามันต่ำกว่าก็เลิกอ่ะ
แล้วแรงม้าเมื่อกี้แรงม้าเป็นไง
นี่แรงม้า มันดีกว่านี่ไงตัวเลขนี่ไง
แรงม้าเพิ่มขึ้น
เนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ย
อ๋อขึ้นเรื่อย
65
65.65 ดีกว่าประมาณสัก0 จุดกว่าเอง
กว่าที่ลอย
ๆไม่
0.8 เกือบ1แรงม้า
ไม่ผมเร่งน้ำยาไปแค่ครึ่งเดียวนะ ไม่ได้
แล้วทำไมแกไม่เปิดเต็มอ่ะ
เอา มัน test มันต้องเอาเต็มถ้าเปิดเต็มน้ำยาก็เปลืองเลยครับ เอาคือใช้งานปกติ
อ๋อใช้แค่นี้
ใช่
นี่คือเคสไม่มีน้ำยา
อาจจะปิดยังปิดวาล์วยัง
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
F F F
มันไม่มีควันนะไม่มีกลิ่น สังเกตดู
เป็นไงบ้าง
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับวันนี้เรามา test โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับคือดร.นพดล กลิ่นทองนี่กูรูช่างยนต์เลยนะครับ ของประเทศแล้วเป็น Meister ด้วยไทย Meister เพราะฉะนั้นมีความเชี่ยวชาญทางด้านยานยนต์มากแล้วก็ถ้าใครอยากมีความรู้นะครับไม่ว่าเรื่องการฝึกอบรมหรือในเรื่องของข้อมูลของเทคโนโลยียานยนต์ต้องคนนี้เลยครับผมว่าเป็น คนระดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ท่านเป็นกูรูชัวร์ก่อนแชร์ด้วยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นที่ปรึกษาของวิทยาลัยด้วยแล้วก็มาช่วยในเรื่องของการ test เครื่องยนต์นะครับก่อนที่ใช้น้ำยาแล้วก็หลังใช้น้ำยา ประหยัดพลังงานในส่วนของเบนซินและดีเซล มาดูครับว่าท่าน test วันนี้แล้ว ได้รายละเอียดย่อๆอย่างไรบ้างส่วน report นั้นท่านจะทำให้เราอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องการทดสอบแรงม้าของเครื่องยนต์เนี่ยจริงๆแล้ว ผมเคย test น้ำมันมาหลายยี่ห้อ หลายค่ายพอสมควร โดย test กับพวก dyno test นะครับ ก็ได้เห็นความแตกต่างครับอย่างตัวเบนซินก่อนวันนี้เรา test 2คันคือเป็นเครื่องยนต์เบนซินกับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เบนซินเราใช้ Mazda 2 test นะครับเราใช้สแกนเนอร์จับดูอุณหภูมิเขา นะฮะดูเรื่องของการเผาไหม้โดยดูค่าของ lambda ดูค่าของออกซิเจนเซนเซอร์ ผลดีครับส่วนเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเห็นชัดเจนคือแรงม้าเพิ่มขึ้น ทุกช่วงเลย นะครับทุกช่วงของความเร็วเลยที่เรา test อยู่นะครับ แม้ว่าจะไม่มากแต่เรื่องของอัตราเร่งความประหยัดมาแน่นอน เพราะอัตราส่วนผสมมันค่อนข้างจะบาง ค่อนข้างจะบางแต่อุณหภูมิเครื่องยนต์ไม่เปลี่ยนไม่มีการน็อกครับเพราะเราจับ knock sensor ด้วยมันไม่น็อกนะครับอันนี้คือโดยสรุปของเครื่องยนต์เบนซิน คอยติดตามรายงานนะครับว่าเราจะเขียนยังไงแน่นอนครับอัตราเร่งมาส่วนเครื่องยนต์ดีเซลนี่ชัดเจนคือเรื่องควันดำ นะวันนี้กฎหมายออกแล้วนะฮะ 20% ครับ นะสอดคล้องพอดีควันดำลดลงอุณหภูมิเครื่องยนต์ไม่เปลี่ยน แน่นอนไม่มีการน็อกไม่มีการเคกอันนี้ชัดเจนส่วนอัตราเร่งที่ได้ ตั้งแต่ศูนย์ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงอะไร120ไม่เกิน140กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอัตราเร่งมาแน่นอนเห็นชัดเจนจากแรงม้าแรงบิด นะครับผลทดสอบดีครับ ดีเซลถือว่าตอบโจทย์เรื่องควันดำครับ